อย่า เฮ้ย นี่ กล้องนะเว้ย หน้าดำ สวัสดีจ้า เรามาเปิดคลิปกันที่ Smörgåstårta หรือว่าแซนด์วิชเค้กนะคะ วันนี้เราทำเอาไว้ทานกับลูกชายนะคะ โทเบเขาจะมาดูถ่านของเขาจ้ะ ก็ถือโอกาสทานอาหารที่เขาจัดกันในช่วงวันสำคัญต่างๆนะคะ เช่น วันปีใหม่แบบนี้นะคะ แล้วก็วันคล้ายวันเกิด หรือว่าวันพบปะสังสรรค์กับแขกกับบุคคลสำคัญนะคะ เราก็แต่งหน้าเค้กไปตามจินตนาการนะคะ แล้วก็ตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะ ก็มีแตงกวา กุ้งสลัด ไข่ต้ม มะนาว แล้วก็อะโวคาโด ตามด้วยผักสลัดนะคะ แล้วก็มีชีสด้วยค่ะ มะเขือเทศเราก็มีอยู่แค่สองลูกค่ะ ก็เลยพอได้แกะสลักตกแต่งหน้าตาของเค้กของเราได้นะคะ เขียวขาวเหลืองแดงค่ะ สดใสนะคะ ส่วนผสมของขนมปังนะ เราก็ทำสามชั้นเหมือนเดิม ก็ในส่วนผสมก็จะมีชีส มีมาการีน หรือว่ามีชีส มี smör แล้วก็สลัดกุ้ง หรือว่า räksallad นะคะ ตามด้วยมายองเนส แล้วก็ tonfisk หรือว่าปลากระป๋องทูน่า พริกไทย มะนาว แล้วก็วางเป็นสามชั้น คลิปเคยทำไว้ให้ชมแล้วนะคะ ก็ลองย้อนไปดูนะคะ วิธีการทำก็ไม่แตกต่างกันจ้า สำหรับครัวนี้นะคะ หิมะขาวโพลนเลยค่ะ ก็คือตกมาในช่วงเช้านะคะ ตอนนี้ก็หยุดตกไปนะคะ ตอนนี้โทเบมาแล้วนะคะ พ่อกับลูกเขากำลังเอาถ่านออกจากเตาค่ะ อากาศติดลบ 2 นะจ๊ะ ในวันที่ 3 มกราจ้า เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ ก็จะ 2 ทุ่มครึ่งทางเมืองไทยนะ ในคืนวันที่ 3 แต่ว่าคลิปผักกาดหอมก็จะลงให้ชมในวันที่ 4 จ้า 2 minutes.
Ja, det är det minst.
นี่ค่ะ ถ้าหิมะตกนะคะ ฟ้าก็จะสวยแบบนี้จ้ะ ลมแรง ลมแรง Färdigt. ทอเบ เขาบอกว่าหัวเราะทำไม พี่น้องเขายังไม่เห็นหน้า เขายังไม่เห็นหน้าเขา <laughs> Är färdigt eller?
Ja.
โทเบ
Vad är färdigt? Ja.
ได้โขน
Ja.
พยายามให้เงยหน้า โทเบ
Ja.
<laughs> คนละฮะ ดูกล้องหน่อย <laughs> อู้ หอมมัวจัดหน้าเค้กอยู่จ้ะ ก็เลยไม่ได้มาดูว่าพ่อลูกเขาช่วยกันเอาถ่านออกนะคะ ลมแรงมากพี่น้อง ตอนนี้หูลั่นดังตับตับตับ หน้ามอมแมมยังหล่อน่ารักเลยนะ ลูกชายพ่อโบ้เนี่ย เขาไม่รู้ตัวนะพี่น้อง Det är jättemycket, Tobbe. Stor. บอกว่าใหญ่ มันเยอะจังเลย ได้เยอะจังเลย Jättemycket. เดียวเหรอ จะเฉลี่ยใส่ให้เท่าๆ กันค่ะ โอ้ย มีรถมา มีรถมา โอ้ ว้าว Inget små här. Alla fin. ไม่มี small เล็กๆ เลย ใหญ่สวย คนเอาถ่าน นี่นะ เครื่องที่เขาประดิษฐ์เองนะคะ เตาถ่านนะจ๊ะ 2 ปีที่แล้วก็ใช้เตาเล็กด้านโน้นเขาก็ประดิษฐ์เองจ้ะ เดี๋ยวแอบไปดูเตาถ่านเตาเล็กนะคะ พ่อแซวค่ะวันนี้ <laughs> บอกขับเบนซ์มาเผาถ่าน <laughs> นี่จ้ะ เตาถ่านที่ลูกเขาทำเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะ ก็มีคนถ่ายรูปนะ <laughs> สนใจจ้ะ มาปีนี้เตาใหญ่มาก คิเหร่ไปไหนเนาะนี่ บรรยากาศแบบนี้คิเหร่ชอบจ้ะ เขาเป็นแมวไพรนะ นี่ใส่กล่องเรียบร้อย ถ่ายข้างหลังวิวสวยแต่ไม่ได้ครับ เพราะว่า มองเห็นกกนเลยสงสัยเข็มขัดหลุด หลายๆกล่องเลยค่ะ วันนี้เป็นแผนกแม่ครัวเลยไม่ได้ช่วยลูกเลยตั้งใจว่าจะมาช่วยเขานะ มือเย็นเจี๊ยบจ้ะ แต่ก็ชินแล้วนะ ใส่ถุงมือหนาๆไม่ได้นะพี่น้องเพราะว่าเราแตะหน้าจอลำบากจ้ะ เนี่ยหนาๆอุ่น Perfect.
Mm.
<laughs> จะเอาอันนี้ <laughs> อย่า เฮ้ย นี่ กล้องนะเว้ย หน้าดำ Svarta ansiktet.
Ja, ja.
Vet du?
Ja.
โอ้ vad snyggt. หล่อครับ หน้าดำๆหล่อมากเลยครับ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งกล้อง เอาหิมะสาดมา ดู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 หาเรื่อง หาเรื่องแล้วนี่ Är färdigt, inte lämna idag. Inte elda idag.
Nej, jag tror inte det.
อ๋อถามว่าไม่เผาเหรอวันนี้เขาบอกว่าเขาไม่เผาจ้ะ โอ้ยพี่น้องจ๋าบรรยากาศแบบนี้คือฟินนะ สดชื่นมาก เพราะว่ามันมีแสงสว่างจ้า เราก็ต้องเลือกเอาว่าหนาวกับความมืดและหนาวกับแสงสว่าง เราจะเลือกเอาแบบไหน วันนี้ได้รูปผู้ชายเผาถ่านหน้าดำปีโหสุดยอดเลยอะน้อง อดขำไม่ได้ <laughs> อดขำหน้าลูกไม่ได้ <laughs> โอ้ย วันนี้เดี๋ยวโดนแกล้งแน่แน่ <laughs> โดนแกล้งคือลูกอะโดนแกล้ง <laughs> ขำ อ่ะ เอ้ย ปั๊บปั๊บ
Ja.
เฮ้ย
Kallt.
เออหนาวเขาบอกหนาวไหน Inte kallt ไม่หนาวจ้า ลูกมาทีไรมีความสุขความสุขจ้ะเคมีตรงกัน พ่อบอกว่าดีใจไหมไอ้โทเบของคุณมา แกบอกว่า Är du glad din Tobbe komma <laughs> พ่อแซว ถอยห่างอีกนิดนะอีกนิดนะแหละห่างอีกสักนิด อีกนิดนะแหละแน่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 เฮ้ยว้าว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 ตอนนี้แบบว่า ควันออกปากจ้ะภาพดูหม่นหม่นมัวมัวมากเลยจ้ะ อากาศมันเป็นแบบนี้เนาะ จะให้ดูควันออกปากสักนิดนึง ทำไมภาพมันไม่ชัดเลยจ้ะ โอ้ย <coughs> ตั้งใจว่าแสงแดดสวยๆ จะพาเข้าไปชมบรรยากาศในสวนแล้วก็ทานน้ำจ้ะ ก็เลยออกมาดูลูกก่อน เพราะว่าพ่อบอกว่าให้มาทำคลิปจ้ะ ตอนนี้ก็คืออาทิตย์ลับตรงชายคาโรงไม้นี่ก็คือดับไปเลยนะอาทิตย์น่ะ <laughs> ไม่มีแสงอาทิตย์ให้เราได้ มองเห็นเดือนดาวหรอกจ้ะ เนี่ยจ้ะ อาทิตย์จะรับไปตรงเนี้ยค่ะ เอากล้องไม่นิ่งค่ะ โหแบบว่า หมอก แบบว่าโรแมนติกเลยค่ะ นี่ลูกเขาปิดเตาแล้วค่ะ ปิดเตาแล้วจ้ะ <coughs> มือก็จะ แข็งๆหน่อย ตอนนี้ รู้สึกว่าจะมีหิมะโปรยๆลงนะ คงจะได้เก็บ ภาพบรรยากาศให้พี่น้องชมจะลูกเข้าไปในบ้านละไม่แน่ใจว่าเขาจะทาน แซนด์วิชเค้กตอนไหนจ้ะ ขอเดิน ชมบรรยากาศก่อนนะเพราะว่า ถ้ามืดมาแล้วก็คือเก็บภาพไม่ได้แล้วจ้ะ หิมะกำลังตกจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นไหมคะ กำลังโปรยปลายจ้ะตอนแรกคือตกมานี่แบบว่าลมแรงมาก พ่อบอกว่า ให้ออกมาถ่ายลูกเห็บหอมก็กำลังตัดต่อคลิปอยู่ในบ้านจ้ะมันมีทั้ง ลูกเห็บแล้วก็หิมะจ้ะลูกเห็บก็คือ hagel นะคะหิมะนี่เขาเรียกว่า snö ค่ะในภาษาสวีดิชเนาะ ตอนนี้เปิดประตูตรงนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันแข็งเจ็บมือ ประตูก็จะประมาณเนี้ย ประตูเหล็กนะ เดี๋ยวหอมจะพา ไปชม ทาง โอ้โห แล้วเราก็ได้ภาพโรแมนติกมาฝากทุกคนแล้ว โชคดีมากเมื่อวานนี้คือแอบมากวาดเอา ใบไม้ให้ไหลไปตามธารน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำเขาเยอะจ้ะแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะ ตอนนี้หิมะกำลังตกนะคะ อันนี้มีกิ่งไม้ลงไปตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวต้องเอาขึ้นเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ไปเกี่ยวเอา ใบไม้ให้ค้างไป กับน้ำนี่นะคะตรงนี้ก็ ไม้นี่ก็หันมาเพราะว่าเมื่อเช้านี้ลมแรงมากจ้ะ สุดยอดมาก โอ้ หิมะกำลังโปรยปรายจ้า รองเท้านี่คือเป็นรองเท้าที่เกาะหิมะนะคะ คือเหยียบไปแล้วมันล็อกเลยค่ะ มันเป็นรองเท้าสำหรับการเดิน การลื่นการหิมะนะคะ หิมะกำลังตกจริงๆด้วยจ้ะ แต่ว่าไม่มากนะ โอ้ โรแมนติกมากจ้า เย็นสบายเลยจ้า สิ่งนี้แหละพี่น้องจ๋า ที่ ตั้งใจทำน่ะ ตั้งใจทำ ตั้งใจสร้างจุดรีวิวไว้กับ FC จริงๆจ้ะ เพราะว่า เราทำงานกับ YouTube นะคะ เป็นแม่บ้านที่ไม่ได้ทำงานนอกบ้าน ก็ทำงานกับ YouTube มันก็เลยต้องมาสร้างจุดรีวิวในรั้วในสวนเนี่ยจ้ะ ให้พี่น้องได้มีจุดผ่อนคลาย ก็ขอบคุณ ที่ติดตามให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวหมุนหน้าจอมาให้ ชม น้ำ ไหล พร้อมกับหิมะสวยๆ หิมะกำลังตกนะคะ เห็นไหมคะ ติดเสื้อโปรยปรายจ้า วันนี้คาดว่าเราคงจะพาพี่น้องเห็นหิมะตกเยอะๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินเข้าบ้านก่อนจ้า ไม่แน่ใจว่าลูกกับพ่อเขาจะทานแซนด์วิชเค้กตอนนี้หรือเปล่าจ้า ไฟที่เขาประดับประดาบ้านในช่วงคริสต์มาสนะคะเขาก็ยังไม่ดับนะ อย่างด้านบนนู้นก็มีจ้ะไฟนะ เขาก็ยังไม่ดับ เสียงกระดิ่งดังงิงงิงงางงางมีความสุขมากพี่น้อง พระอาทิตย์ลับไปแล้วจ้ะ ลับด้านนี้นะ แล้วก็ยังมีแสงส่องด้านโน้นไปเข้าบ้านกันจ้ะ ต้องเอามือไปอังเตาผิงจ้ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวนิ้วแข็งจ้ะเนี่ย เหี่ยวแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปดูในบ้านกันนะคะ นี่จ้ะบนระเบียงบ้านนะคะ ระเบียงทรัพย์ของเราจ้ะ อันด้านนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าสวนนะคะ นี่จ้ะพ่อก่อไฟไว้ให้ผิง อู้ว้าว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  ฟืนจากไม้เบียกนะ เบียกไม้เบียก ที่ถ่ายให้ชมในห้างต่างๆนะ มันจะเป็นไม้สำหรับการเผาผลาญอย่างดีแล้วก็แพงจ้ะ När ni ska äta? Äta nu? ถามว่าเมื่อไหร่พวกคุณจะทานเขาบอกน่าจะทานตอนนี้แหละ โอเค โอเค เมื่อลูกกับพ่อเขาอยากจะทานน้ำหวานนะคะ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่นะ น้ำบลูเบอร์รี่ที่เราต้มไว้ในฤดูร้อนจ้ะนี่ก็คือน้ำดอก fläder นะคะ เราก็จะมีน้ำแข็งนะ อัดน้ำแข็งเอาไว้จ้ะหนามยอกเอาหนามบ่งค่ะ ตอนนี้ก็ใส่บลูเบอร์รี่ลงไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ดอก flädersaft ลูกชายชอบนะ มาทีไรเขาก็จะต้องได้ดื่ม ถามว่าจะเอาไหมวันนี้หิมะตกคิดว่าจะไม่เอา เขาบอกว่าดีมาก ก็เลยให้พ่อด้วย หอมก็เลยต้องตามด้วยจ้ะ เอานิดๆหน่อยๆของพ่อของลูกก็จะแก้วใหญ่หน่อยนะ อันนี้เป็นน้ำบ่อที่เราอัดแก๊สนะ จะซ่าเหมือนโซดาแหละค่ะ เป็นน้ำบ่อของเรานี่แหละ แช่เย็นๆ แล้วก็ไปอัดเขามีเครื่องอัดแก๊สจ้ะ โอ้ซ่าดีจัง Varsågod. จ้าเชิญเชิญจ้า
Fastnat.
<laughs> ลูกกำลังติด <laughs> Fastnat. Samma jag också. บอกว่าติดเตียง Pappa kom. Varsågod, varsågod.
Vi sitter här.
Upp till er. Sitta soffa om ni vill eller sitta här.
Ja, nästan ingen.
ตามใจจะนั่งตรงไหนก็เชิญค่ะ
Absolut.
Tackar. ลูกบอกว่าอร่อย absolut gott พ่อเอาฟืนใส่ไฟอยู่ครับ Varsågod pappa.
Så är vi på nöje alltså. Ja, det är tre stycken som bara gick och
Halloj Mac Mac. Yummy, yummy.
ตอนแรกโทเบบอกอร่อยมากๆ <laughs> พ่อเลยพูดตาม น่ารัก นี่แอกุลิก
Mhm.
ป้าป้าโพย ลูกชายกับพ่อน่ารัก
Så var det ju bara att Sverige finner med ett lag bara.
Mm. Ja, Tjeckoslovakien.
Ja.
Jättegott.
Mm.
Mm.
Jag kör på gymmet imorgon. Mm.
Ja.
Ja.
Barn hemma.
Det är barn hemma.
Måste, måste stanna.
Mm.
Träffa honom.
Mm.
Du är duktig. Men
Det blir bra lördag, sen vilodag på söndag, sen måndag så Viking natten tisdag.
Mm.
โอ้กด
Mm. När hon skulle gjort det. När jag stod skulle hon haft smörgåstårta, så jag handlade grejer men det blev aldrig något.
Ja.
อืม
Det passade ni på igår och jag ingen.
Nej, så handlade jag igår när jag var träna.
Mm.